วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สวัสดีครับเรื่องการปฏิรูปการเมืองคงเป็นประเด็นที่เผ็ดร้อนไปอีกนานนะครับเพราะว่านอกจากทางรัฐบาลที่ จัดให้มีการตั้งสภาปฏิรูปนะครับเพื่อที่จะหาทางออกจากความขัดแย้งทำไปสู่ความปรองดองนะครับ จนถึงขั้นได้มีการประชุมใหญ่กันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับเชิญตัวแทนจากภาคต่างๆโดยเฉพาะ จากพรรคการเมืองใหญ่ๆทั้งหลายนะครับยกเว้นพรรคฝ่ายค้านที่ปฏิเสธมานะครับก็เป็นเวทีที่ดูเหมือนว่าจะรัฐบาลก็พยายามจะบอกว่าได้ข้อเสนอแนะได้ความเห็นที่ สามารถต่อยอดเพื่อจะนำไปสู่การพูดคุยได้นะครับและเมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมานะครับก็มีเวทีซึ่งรัฐบาลเองก็พยายามจะสร้างภาพว่ามีความเกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่าคนจัดก็พยายามยืนยันว่า มันเป็นความริเริ่มของภาควิชาการไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับก็คือเวที ที่เชิญผู้นำอดีตผู้นำอย่างเช่นโทนี่แบลร์อดีตผู้นำอังกฤษนะครับนายมาร์ตี้อาติซารีอดีตผู้นำฟินแลนด์เนี่ยมาร่วมด้วยนะครับก็ทำให้บรรยากาศในช่วงนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของปฏิรูปประเทศไทยนี้กันอย่างกว้างขวางทีเดียวนะครับและก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีอีกกระแสหนึ่งทางภาคประชาชนนะครับ ในนามของกลุ่มกรีนนะครับ ที่มีคุณเชื้อใสตกศิลาเนี่ยเป็นแกนนำอยู่ก็ชูประเด็นของการ ตั้ง สภาปฏิรูปภาคประชาชนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเนี่ยทำที่จะคู่ขนานหรือจะมาคอยตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในเรื่องปฏิรูปแหละนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้คุณสุชัยก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าขณะนี้ เรื่องปฏิรูปไม่มีใครปฏิเสธนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีมุมมองแตกต่างกันว่ามันจะปฏิรูปในรูปแบบไหนอดีตจะพูดกันมากน้อยแค่ไหนการมีส่วนร่วมจะกว้างขวางครอบคลุมแค่ไหนอนาคตเนี่ยมันจะยึดแนวทางไหนเป็นเป็นหลักนะครับ
ครับ อือฮึ ครับแต่ผมก็มองว่าถ้าหากรัฐบาลมี สภาปฏิรูป และก็ประชาชนก็มีสภาปฏิรูปและก็ต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญที่มาก็จะมีขึ้นพูดถึงการปฏิรูปเนี่ยมันก็ไม่รู้ไปเจอกันที่ไหนได้เพราะมันไม่มีส่วนกลางที่จะมารวบรวมอย่างที่คอปเคยทำหน้าที่นี้ก็พยายามที่จะเป็นศูนย์กลางใครมีความเห็นยังไงให้มาเสนอที่นี่แล้วก็จะได้เขียนร่างขึ้นมาเป็นโรดแมพ เป็นพิมพ์เขียวให้กับทั้งประเทศใครมาวิจารณ์ก็จะได้แก้ไขหรือปรับปรุงแต่นี่ต่างคนต่างทำเนี่ยมันจะไปเจอกันที่ไหน มันจะเข้าไปในสภาแล้วสภาก็แตกกันแยกกันเป็นสองฝ่าย
แล้ว ใช่ครับ อ่า
มันก็จะไม่มีว่าสมมติสภาตั้งเป็นกรรมการร่วมได้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นที่รวบรวมความเห็นทุกฝ่ายแต่ตอนนี้สภาเองก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะทำอย่างนั้นได้
อืม อ่า คือแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นเป็นสิ่งที่อาจจะดีก็ได้ที่มันมีแนวความคิดเรื่องการปฏิรูปที่ อาจจะไม่ใช่เป็นในแนวทางเดียวกันนะครับก็คือรัฐบาลก็
ครับ
เดินหน้าไปนะครับก็เป็นเวทีที่เอาละอาจจะมีวาระของตัวเองอยู่ ซึ่งทางภาคประชาชนเนี่ยก็อาจจะมีวาระที่อาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังคิดอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ก็อาจจะเกิดคำถามได้ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะเป็นการปฏิรูปที่เป็นสองขั้วหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็คือสุดท้ายแล้วมันก็ยังกลับไปจุดเดิมอยู่ก็คือมีความเห็นที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงนะครับรัฐบาลจะมองว่าอดีต
ก็มันปฏิรูปเอ่อ สองอย่างสองด้านแล้วก็มันจะมาทะเลาะกันอีกว่าคุณปฏิรูปของคุณดีกว่าปฏิรูปของผมหรือเปล่าใช่ไหมครับ
คุณสมฤทัยซึ่งตามเรื่องนี้อยู่นะครับเอาเอาก่อนว่าล่าสุดเนี่ย ที่มีข้อเสนอที่ตั้งสภาภาคประชาชนขึ้นมาเพื่อ ทำเรื่องปฏิรูปเนี่ยแนวความคิดจริงๆมันเป็นยังไงที่เขาอธิบายกันมานะครับ
คือทางคุณสุริยะใสเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแนวคิดเรื่องการปฏิรูปการเมืองของทางฝ่ายภาคประชาชนเนี่ย เขาคุยกันมานานแล้วล่ะตั้งแต่สมัยเป็นพันธมิตร
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็ทางกลุ่มพันธมิตรเองก็เคยมีการเสนอแต่ก็ยังไม่ได้มีการ ปฏิบัติหรือว่าดำเนินการตามข้อเสนอนั้นอย่างจริงจังก็คือฝ่ายผู้ที่มีอำนาจก็ก็ไม่ได้ทำอะไรทีนี้ เขาก็บอกว่า ล่าสุดหลังจากที่ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาเปิดเวทีปฏิรูป เขาก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสแล้วล่ะที่ทางทางฝ่ายภาคประชาชนเนี่ยต้องเริ่มนับหนึ่งอย่างจริงจัง
ครับ อืม
ก็คือก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็จะเปิดตัวเป็นสภาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทย
อืม
ก็คนที่จะมา ร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยก็จะมีจากภาคประชาชนก็คือพวกบรรดา เอ็น จี โอ ทั้งหลายที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ต่างๆแล้วก็มี ภาคนักธุรกิจ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มนักธุรกิจ ชมรมนักธุรกิจเพื่อสังคม
ครับ
ที่ก็มีมีคุณปรีดาเตียสุวรรณเตียสุบรรณที่ที่เขาเป็นตัวหลักอยู่แล้วก็จะมีกลุ่มนักวิชาการกลุ่มไทยสปริง
อืม ครับ เอ่อ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นกลุ่มที่
อยู่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลว่างั้นเถอะนะ <laughs>
ใช่ถ้าพูดตรงๆก็คือแบบนั้น แล้วเขาก็แต่เขาก็พยายามย้ำว่าอันเนี้ยมัน ไม่ใช่กลุ่มที่รวมตัวกันมาเพื่อคัดค้านรัฐบาล
ครับ
ไม่ใช่กลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานร้อน
อืม
แต่จะเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำเรื่องปฏิรูปการเมืองเป็นงานระยะยาวเป็นงานเย็น
ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติรัฐบาลนี้ไม่อยู่ยังไงเขาก็จะต้องทำต่อไปเพื่อผลักดันให้มีการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศไทยให้เกิดขึ้น
ครับ
อืม
ครับก็ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มนักวิชาการที่เขาก็มองมาที่ความพยายามของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในการจะผลักดันให้มันมีกลไกเรื่องปฏิรูปเนี่ย คือมองด้วยความไม่ค่อยสบายใจคุณสุชัยคือเขามองว่ามันจะเป็น
ครับ
เหมือนกับว่ามันเป็นการปฏิรูปที่เป็นแนวทางเดียวที่มาจากรัฐบาลแล้วก็อาจจะมีผลประโยชน์ทางการเมืองหรือวาระบางอย่างที่มันซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า
ครับ
ก็เลยมีความคิดนะครับก่อนที่คุณสุริยะใสจะมาเปิดเผยในเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ก็มีความคิดที่จะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งขึ้นมาก็คือ การให้ภาคประชาชน ซึ่งคงไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณสุริยะใสพูดมาเนี่ยนะ ก็เป็นนักวิชาการเป็นกลุ่มนักธุรกิจหรือกลุ่มคนที่เป็นห่วงใยบ้านเมืองเนี่ยที่อยากจะมีเวที
อืม
ที่ระดมความคิดของภาคประชาชนอย่างกว้างขวางนะครับ
ครับ
ที่จะมองไปข้างหน้านะครับแน่นอนก็ต้องมีความเชื่อมโยงกับอดีตด้วยในการที่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการปฏิรูป เพื่อไม่ให้มันเป็นว่า เนี่ยถ้ารัฐบาลทำอย่างนี้ก็ต้องเป็นทางเดียวละไม่มีทางอื่นแล้วเนี่ยนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้ได้ได้คุยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ซึ่งก็ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทำให้มันมีเวทีของการถกเถียงกันที่มันรอบด้านมากขึ้น เพราะว่าถ้าในซีกรัฐบาลเนี่ยก็แน่นอนก็มีคนสงสัยเยอะนะครับว่ามีวาระอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่ามันทำเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มของคนบางคนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปผมเชื่อแน่ว่ามันจะจะมองว่าสับสนก็คงอาจจะใช่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าผมก็เชื่อมั่นว่าแนวความคิดหลายอย่างเนี่ยมันคงจะสวนทางกันหรืออาจจะแย้งกันอย่างชัดเจนบางอย่างจะไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากนี้ไปคงสนุกในเรื่องของการพูดคุยถึงอนาคตประเทศไทยละ
อืม ก็ตอนนี้ก็มีกลุ่มคุณบรรหารที่จะเป็นผู้ประสานนะครับคุณบรรหารก็บอกจะไปเจอกับ
ค่ะ คุณอนันต์
คุณอานันต์คุณหมอประเวศสนธิลิ้มทองกุลไม่ใช่เหรอครับก็แปลว่าก็พร้อมจะฟังเสียงของที่คนเชื่อว่าอยู่คนละข้างกับรัฐบาลน่ะ ขณะเดียวกันถ้ามีภาคประชาชนขึ้นมาด้วย ก็ควรจะเชิญมาร่วมใช่ไหมคุณบรรหารก็ควรจะไปชวนมาด้วยอ่าอย่างนี้ก็ดีแล้วเราก็อยากจะฟังอยู่ทำไมไม่มาชวนมาร่วมหรือว่าฝ่ายกลุ่มใหม่นี่ก็บอกไม่เอาไม่ไม่มาร่วมด้วย มันต้องมันก็ต้องมีกติการ่วมกันนะว่าเราพร้อมจะฟังทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสภาปฏิรูปประชาชน หรือกลุ่มของคุณบรรหารที่นายกเปิดประตูทำเนียบให้ แล้วก็อาจจะยังมีกลุ่มอื่นๆที่เป็นนักวิชาการที่ก็มีแนวทางของตัวเองหรือมีคอปซึ่งคอปก็สลายตัวไปแล้วแต่ว่าข้อเสนอคอปยังอยู่นะครับฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งอ่ะ ที่จะต้องไปศึกษาว่ามันมีทางออกที่เขาทำมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนพอสมควรแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าไปไปมาๆถ้ามีการรวมกลุ่มอย่างนี้แล้วไม่มีการมาประสานหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยผมกลัวว่ามันจะกลายเป็นปฏิรูปหนึ่งปฏิรูปสองปฏิรูปสามปฏิรูปสี่
ต่างคนต่างทำ
ใช่ใช่
ใช่
คือมีคนเปรียบเทียบว่ามันเหมือนรถไฟตอนนี้มันตอนแรกก็ดูมีแค่ขบวนเดียวใช่ไหมครับขบวนปลองดองของรัฐบาล
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้มันมีทางเลือกแล้วมันมีอีกหลายขบวนกำลังจะชิงออกจากสถานีอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็นี่อยู่ที่ว่าประชาชน
อ่าฮะ
รถไฟขบวนเหล่านี้เนี่ยพร้อมจะรับคนระหว่างทางมากน้อยแค่ไหน
อืม
มีคนก็มองว่าขบวนรัฐบาลเนี่ยรู้สึกมันมีปลายทางชัดเจนเลยแล้วระหว่างทางรับบ้างไม่รับบ้างนะแล้วแต่คนขับอ่ะ
อืม อ่าฮะ ไม่จอดทุกสถานีอย่างว่าเหรอ
<laughs> ไม่ไม่อยากสถานีแต่อีกขบวนใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาแบบหวานเย็นเลยก็คือหมายความว่า พร้อมที่จะรับผู้โดยสารที่อยากจะขึ้นขบวนเนี่ยระหว่างทางให้มากที่สุดเนี่ย
เอาสมมติว่าเอากลุ่มคุณสุริยะสายเนี่ยพร้อมที่จะเชิญทางฝั่งรัฐบาลมาไหมล่ะเออก็ต้องถาม
อ่า
คือเท่าที่ฟังเนี่ยเขาก็ท่าทีชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาล
อาจจะอาจจะงี้ไม่ไม่ปรองดองแล้วสิถ้าปรองดองก็ต้องบอกเชิญรัฐบาลมาร่วมด้วยใช่ไหมมีไหม
อ่า อ่า คือบอกว่าไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นแต่คือด้วยความที่ตอนนี้เห็นว่ากระแสสังคมเริ่มมีการพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการเมือง
อืม
เริ่มตระหนักเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม
เขาก็เลยไปทำในส่วนของเขาแต่
อืม
สิ่งที่ทำซึ่งดิฉันยังมองว่าแต่ละเวทีตอนนี้ที่ทำทำขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายก็คือวนไปที่เดิม
อืม
คือกลับไปนำข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าของคออป ของใครก็ตามคณะกรรมการชุดต่างๆของคุณหมอประเวศของคุณ
อืม
ครับ
อนันต์มาพิจารณาใหม่
อืม
ของของภาคประชาชนนี่ก็เหมือนกันเขาบอกว่าเขาก็จะนำข้อเสนอเหล่านั้นเนี่ยมาพิจารณารวมไปกับข้อเสนอที่ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มพันธมิตรเคยทำ
อืม
อันนี้คือคือสิ่งที่เขาก็จะทำไป
ครับ
ซึ่งก็ดีถ้าสมมติว่าบอกว่าตั้งแล้วจะไปเอาทุกสูตรเลยทุกข้อเสนอทุกฝ่ายมารวมกันแล้วก็มาขอให้ประชาชนได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็ดีนะ
ค่ะ
ถ้าทำได้ตามนั้นคือถ้าไม่ออกมากลายเป็นเป็นการเผชิญหน้า ของฝ่ายปรองดองหนึ่งฝ่ายปรองดองนี้กับฝ่ายปรองดองนั้นนี่นะก็น่าจะนำไปสู่อย่างน้อยที่สุดมีการถกแถลงทางออกจริงจัง แต่ผมไม่แน่ใจเพราะมันกลายเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเหมือนเดิมอีกคือเส้นเนี่ยมันตีปั๊บมันก็อ่าเห็นหน้าคุ้นหน้ากันละเพียงแต่ว่าเรียกชื่อใหม่เท่านั้นเองซึ่งมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร
ครับ
ต้องจับตาดูที่คุณบรรหารถ้าอย่างนั้นเพราะว่าคือตอนนี้คุณบรรหารได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงาน
อ่า ครับ
ในการไป ทำเวทีย่อยอีกสามเวทีก็คือปฏิรูปเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคม
อืม
ระหว่างนี้คุณบรรหารก็บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างสำรวจว่าคนที่มาร่วมเวทีเนี่ย ใครสนใจที่จะอยู่กลุ่มไหนยังไง
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยตั้งแต่ช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยคุณบรรหารเขาก็มีคิวที่จะเดินทางไปพบกับทั้งคุณอานันต์คุณหมอประเวศคุณสนธิ
อืม
พลตรีจำลองแล้วก็ทางพรรคประชาธิปัตย์เอง
ครับ
เพราะว่าคุณบรรหารเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันว่าเขาก็กับประชาธิปัตย์เองเขาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นศัตรูเป็นคู่แค้นกัน
อ่าครับคุยกันรู้เรื่องนะอ่าอืม
ก็คุยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบรรหารจะสามารถทำให้เวทีของรัฐบาลเนี่ยมาเชื่อมโยง กับ
ครับ
เวทีของส่วนอื่นได้หรือเปล่า
อืม อ่านั่นก็เป็นความเป็นความคาดหวังของรัฐบาลไงแต่ว่าก็มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการนี้เนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า
ตรงนี้ก็น่าสนใจ
ถ้าเป็นคุณบรรหารเนี่ยมันก็จะมีคำถามใหญ่มากว่ามันจะเป็นการปฏิรูปที่มันเป็นเรื่องของเฉพาะการเมืองอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าคุณบรรหารอยู่ในเวทีการเมืองมานานมากนะครับ คุณก็เป็นตัวแทนอะไรบางอย่างของการเมืองไทยอยู่ระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็คงมีคำถามนะครับว่าคุณบรรหารไปคุยแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยคุณบรรหารก็เป็นตัวแทนของใคร เพราะคุณบรรหารเองก็มีผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองอยู่
ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
และก็ที่สำคัญก็คือว่า คุณบรรหารเองเนี่ย ก็คงจะไม่ได้มีภาพว่าเป็นอิสระ มากขนาดนั้นนะนะนะครับเพราะว่า ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่คุณบรรหารพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยก็จะพูดในบริบทของความเป็นนักการเมือง ไม่ได้มองการปฏิรูปในลักษณะที่มันครอบคลุมหรือว่ามันเปิดกว้างที่ไปครอบคลุมถึงเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นเป็นประเด็นละที่ที่มีฝ่ายที่ยืนอีกฝั่งหนึ่งเขามองว่ากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ
อืมค่ะ อืมอันนี้คือแนวทางที่อย่างที่ดิฉันคุยกับคุณสุริยะใสเนี่ยก็จะบอกชัดเจนว่า แนวทางเรื่องสภาปฏิรูปเนี่ยจะเป็นแนวทางใหม่ของภาคประชาชน
ครับ
คือเดิมเนี่ยถ้าพูดถึงภาคประชาชนเรื่องการตรวจสอบเรื่องการ คัดค้านกับทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็คือเรื่องการชุมนุมประท้วง
อืมครับ
จะออกมาลักษณะแบบนั้น ถ้าเห็นว่ารัฐบาลทำไม่ถูกก็ต้องทำให้รัฐบาลพ้นจากอำนาจไปไม่ว่าจะโดยยุบสภาลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเขาบอกว่าวิธีการแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็วนอยู่ที่เดิม
อืม
อืม
โครงสร้างต่างๆเนี่ยภายในประเทศก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแนวทางที่เขาจะต้องทำแบบใหม่ก็คือจะต้องทำให้เกิดการปฏิรูปโครงสร้างของประเทศ
ครับ
มันชัดเจนแค่ไหนครับที่คุณศิริยสายพูดเนี่ยมันโครงสร้างเนี่ยแปลว่าอะไร
คือ คือที่ดิฉันเอ่อเอาไปรวมกับที่ก่อนหน้านี้ไปคุยกับคุณพิภพ
อืม
ซึ่งเขาก็พูดชัดเจนว่าแนวทางต่อไปของทางทางภาคประชาชนเองเนี่ยจะต้องเปลี่ยนรูปแบบ เป็นในรูปแบบของการปฏิรูปโครงสร้าง เขาก็จะบอกตลอดว่า ตราบใดที่สังคมยังมีความเหลื่อมล้ำ หรือว่ายังมีความไม่เป็นธรรมเนี่ยไอกระบวนการภาคประชาชนก็จะมีการต่อสู้
อืม ครับ
เกิดขึ้นได้เรื่อยๆจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทีนี้ส่วนหนึ่งที่เขามีการเสนอเนี่ยเขาก็เสนอในหลายๆส่วนอย่างเช่นเรื่องเลือกตั้งเขาก็จะพูดชัดเจนว่า ระบบเลือกตั้งเนี่ย คือเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาไม่ให้มันมีการซื้อเสียงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
แต่จะต้องทำให้การซื้อเสียงมันเกิดขึ้นได้ยากที่สุดเพราะฉะนั้นจะต้องหาวิธีการอย่างเช่นว่า วิธีการเลือกตั้งต่อไปที่เขาเสนอก็คือว่าให้ตัวแทนให้สสเนี่ยมาจากกลุ่มอาชีพ
อืม
อย่างเช่นมีการสำรวจเลยว่าอาชีพที่มีการลงทะเบียนเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่แล้วก็ในแต่ละอาชีพมีคนลงทะเบียนอยู่เท่าไหร่แล้วก็ไปคิดเป็นสัดส่วน
ครับ อ่า โอ้โฮครับ
มันอาจจะยาก
อืมอืม
มันอาจจะยากยากมากแต่ทีนี้คือถ้าพูดถึงว่าต่อไปเนี่ยมีการคิดว่าจะทำจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีกลไกมีวิธีการที่จะต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องโหวตโน ที่ก่อนหน้านี้เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่มีการเลือกตั้งยุคคุณทักษิณ
อืม
ที่อภิสิทธิ์ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาไม่ไปลงแข่งด้วยแล้วก็มีการรณรงค์ให้ไปโหวตโนไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
แต่ถึงที่สุดคะแนนโหวตโนเนี่ยมันไม่มีผลทางกฎหมาย
อืมครับครับ
เขาบอกว่าก็จะต้องมีการแก้กฎหมายเพื่อให้โหวตโนเนี่ยมันมีผล
อืม
แล้วก็มีการเสนอเรื่องปฏิรูปเรื่องการศึกษาเรื่องตำรวจเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกๆด้านอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะต้องมีการปฏิรูปเกิดขึ้น
ครับ อืม ผมคิดว่าการที่ มีอดีตผู้นำอย่างโทนี่แบลร์กับผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนมา ร่วมเวทีในประเทศไทยเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยผมว่ามีส่วนสำคัญนะในการกระตุ้นให้มันมีกระแสเรื่องการปฏิรูปเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับผมได้พูดคุยกับนักการทูตหลายคนที่ตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็บอกว่า
อืมฮึ
จริงๆแล้วสิ่งที่ทั้งโทนี่แบลร์ทั้งมาร์ตี้แล้วก็ เฮเนอร์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านยุติธรรมในช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ยพูดเนี่ยมันมันก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสถานการณ์เมืองไทยมากทีเดียว แล้วก็ก็แนะนำว่าเนี่ยประเทศไทยควรจะเอาสิ่งที่คนเหล่านี้พูดเนี่ยมา เพิ่มน้ำหนักให้กับกับการสร้างกระแสของการปฏิรูปในระยะยาวจริงๆนะครับถึงแม้สิ่งที่พูดมามันเป็นเรื่องหลักการก็จริงแต่ว่า มันสะท้อนความความเป็นประเทศที่อยู่ในภาวะที่เปลี่ยนถ่ายเมืองเมืองไทยนี่เยอะพอสมควร
ใช่
นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรใหม่ในในสิ่งที่พูดก็ตามแต่ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันมัน มันก็อย่างที่เรารู้กันนะครับมันก็ถูกสะท้อนอยู่ในข้อเสนอแนะของคอปของคณะกรรมการปฏิรูปของคุณอนันต์ก่อนหน้านี้เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น
อืม
มันอาจจะไม่ได้สร้างอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในเวทีนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้มันมีกระแสให้คนพูดถึงไงว่ามันมีทางออกอยู่แล้วล่ะและทางออกนี่มัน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 จริงๆไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะ
ใช่ อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่าสี่ห้าข้อที่แต่ละคนเสนอมาเนี่ยมันสามารถที่นึกภาพออกเลยว่าในทางปฏิบัติมันควรทำยังไงนะครับ
อืม คือถ้ารัฐบาลอย่างที่ท่านนายกพูดวันที่เปิด การ ประชุมของสภาปฏิรูปครั้งแรกบอกว่ารัฐบาลไม่ได้มีธงที่ตั้งเอาไว้ พร้อมจะฟังจากทุกฝ่ายอะไรก็ตามแต่ที่นำประเทศไปสู่การปรองดองรัฐบาลพร้อมทำเนี่ย นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คือข้อเสนอของโทนี่แบลร์ก็ดี ของมาร์ตี้ ก็ดีของเพรสซิล่าก็ดีทั้งสามท่านเนี่ยความจริงเนี่ยเป็นกฎกติกาสากลเลยแล้วมีเหตุมีผลอธิบายได้หมดเลย
ครับ
เช่นคำว่าประชาธิปไตยไม่ได้หมายถึงเลือกตั้งอย่างเดียว ต้องหมายถึงวิถีชีวิตวิธีคิดด้วย หรือว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องเคารพความเห็นเสียงส่วนน้อย หรือว่าเรื่องนิรโทษกรรมต้องไม่ทำเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลักการทั้งหมดนี้ถูกต้องเลยฉะนั้นถ้าเป้าหมายแรกเริ่มเดิมทีของที่ท่านนายกบอกว่าอยากจะให้มีวิธีคิดข้อเสนอเนี่ยที่นำไปสู่การปรองดองจริงเนี่ย ก็จับเลยสิครับแบบนี่แหละดีมากเลยอ่ะโยนกลับเข้าไปให้กับคณะปฏิรูปและเชิญทั้งฝ่ายของคุณบรรหารกลุ่มนี้ และของคุณ สุริยสัย
ครับ
และทุกกลุ่มเลยมาบอกนี่ไงมันเหมือนกับว่ามันมีโครงร่างแล้วล่ะมาลองลงรายละเอียดกันไหมล่ะว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงแล้วที่
ใช่ใช่ครับ
คุณพิภพธงชัยพูดถึงโครงสร้างที่ปรับผมก็ว่านี่แหละถูกต้อง เราต้องมาดูเลยว่าถ้าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์ที่สุดจากระบอบประชาธิปไตยเนี่ย กติกาเรื่องเลือกตั้งกติการัฐธรรมนูญควรจะเป็นอย่างไรอะไรคือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดการถ่วงดุลอำนาจ ควรจะมีอะไรยังไงก็กลับมาในประเด็นจริงๆเนี่ยผมว่าเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นได้แต่ผมลึกๆผมก็ยังสงสัยว่า
ครับ
นี่เจตนามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าท่านเองหรือว่าบางคนก็สงสัยอยู่ว่ามันเจตนาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ครับครับ ครับ
การที่คุณบรรหารบอกว่าจะไปพบคุณอนันต์พบคุณหมอประเวศเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงการออกข่าวเพื่อให้ช่างภาพไปถ่ายรูปแล้วก็ท่านทั้งหลายก็สวัสดียิ้มกันนะเพราะว่า
ครับ
คุณอานันต์คิดยังไง ดรหมอประเวศคิดยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้ว คุณบรรหารไม่สามารถไปเปลี่ยนวิธีคิดของทั้งท่านเหล่านี้ได้หรอกว่าท่านมาเถอะเนี่ยมามาตั้งโต๊ะคุยกันเนี่ยแนวทางเนี่ยเป็นอย่างนั้นเอ่อแล้วก็ท่านพูดอะไรก็ได้ท่านทั้งสองก็จะบอกเหมือนกับที่โทนี่แบลร์บอกก็คือว่าเราก็พูดหมดแล้วนะ
ใช่ครับ อ่า ครับ
อยากรู้อะไรเนี่ยผมก็พูดไปหมดแล้วคุณไปหาอ่านไปดูสิ
ครับ จริงๆถ้าถ้าที่ได้คุยกับคนที่เชื่อกันว่าอยู่อยู่เบื้องหลังแนวความคิดของการเนี่ยสร้างกระแสเรื่องการปลองดองการมีเวทีนำไปสู่การตั้งสภาปฏิรูปของรัฐบาลเนี่ย
อืม
เขาก็มองว่าอย่างเนี้ยอย่างเช่นที่คุณบรรหารทำอยู่ขณะนี้เนี่ยไปหาคุณอานันต์ไปหาหมอประเวศหาคุณอภิสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ก็รู้ๆอยู่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่าเป้าหมายคงไม่ใช่อยู่ที่จะให้คนเหล่านี้มาร่วมกระบวนการหรอกเป้าหมายอยู่ที่ว่าให้ปฏิเสธมาสิว่าไม่อยากมาร่วม
เหรอ เพื่อให้ปฏิเสธ
ไปปฏิเสธเพื่อจะได้รู้ว่าพวกคุณไม่พร้อมจะมาร่วมกับการปฏิรูปไง
อ่ะอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่บรรยากาศของการปรองดองสิ
แต่นี่คือสิ่งที่ที่คนวงในที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ยว่านี่คือเป้าหมายตั้งแต่ต้นแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่มาอยู่แล้ว
หมายความแค่ว่าเอาเราทำแล้วนะเนี่ยคุณเองไม่ยอมร่วมมือ
อ่าใช่ อันนั้นนั่นคือเป้าหมายล่ะนะครับ ผมว่ามีประเด็นหนึ่งที่ที่คุณสุชัยพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องว่าสิ่งที่ เป็นข้อเสนอมานะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากข้อเสนอเวทีที่จัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือคำว่าไว้วางใจนะครับคำว่า
อืม
trust คือเชื่อถือใจเชื่อใจใช่ไหมครับ
อืม อืม
ถ้ารัฐบาลทำอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยความเชื่อใจจะเกิดขึ้นเลยนะ
อืม
ถ้าบอกว่าเอาละรัฐบาลเห็นความสำคัญของสี่ห้าข้อเนี่ยจะเริ่มตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย
อืม
มาคุยกันแล้วว่าทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นเรื่องของ การอภัยโทษโดยไม่รับใช้ผลประโยชน์ทางด้านการเมืองของคนใดคนหนึ่งกลุ่มเนี่ยถ้าพูดประเด็นนี้สมมตินะ
ครับ
ความเชื่อใจเกิดขึ้นเลยนะว่าเออรัฐบาลเอาจริง
ใช่ ใช่แล้วผมก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นหลักง่ายๆเลยโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายหนึ่งสงสัยว่าที่คุณเสนอเนี่ย
อืม อืม อืม
คุณมีผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ยนะ
อืม
คุณก็ต้องแสดงชัดเจนทันทีว่าโอเคถ้าคุณสงสัยอย่างนี้ผมตัดอันนี้ออกก่อนเลย
อืม
ผมจะไม่เอาส่วนนี้มาพูดเลยผมมาวางโต๊ะใหม่เลยว่าอ่าที่คุณสงสัยว่าผมทำอย่างนี้พูดอย่างนี้อ่าอย่างนี้นิรโทษกรรมเนี่ยคุณสงสัยว่าผมมีเบื้องหลังเบื้องหน้าต่างๆนานา
ครับ
เอาหยุดก่อนเลย หยุดไว้ก่อนแล้วมาตั้งต้นใหม่ว่าตกลงเนี่ยเราจะเดินก้าวแรกร่วมกันก่อนที่ที่โทนี่แบลร์ก็พูด common interest หรือว่า share
อ่า
shared interest หรือ shared opportunity อ่ะว่าต้องมีอะไรที่มันแชร์กันได้ก่อนไง
ใช่ครับ
คุณคุณเอาที่ข้อแตกต่างออกไปก่อน คุณเอาที่ร่วมกันได้มาพูดก่อน ที่เห็นตรงกันเนี่ยมาพูดก่อน แล้วเนี่ยคือจุดเริ่มต้นการปรองดอง แต่ถ้าคุณเอาสิ่งที่คุณแย้งอีกฝั่งนึงแย้งมานั่งตั้งโต๊ะตั้งแต่เริ่มแรกเหมือนกับที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยฉะนั้นทุกคนต้องถอย แล้วมาบอกว่าเอางี้เราเริ่มต้นด้วยว่าคุณกับผมเนี่ย คุณกับฉันเนี่ยเห็นอะไรตรงกันก่อนดีกว่า หนึ่งข้อไหนเห็นตรงกัน สองเห็นตรงกันอ่าให้มันรวบรวมที่เห็นตรงกันให้จบซะก่อนแล้วบอกเราก้าวตรงนี้ก่อนได้ไหม ผมว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นส่วนที่เราเห็นแย้งกันเนี่ย ก็ไปเขียนอีกกระดานหนึ่ง ซึ่งหลายอย่างเนี่ยถ้าเราเห็นตรงกันได้แล้วไอ้ที่เราเห็นแย้งกันอาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้
ครับ ซึ่งมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อคนที่ มีพลังในการขับเคลื่อน กลไกตรงนี้ต้องมีความกล้าหาญทางการเมืองมากนะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมครับ
แต่ผมแนะนำง่ายๆเลยนะปิดประตูนะแล้วก็ให้อาจารย์ นักวิชาการ คนใดคนหนึ่งคนข้างนอกก็ได้
อืม
สมมติคนข้างนอกสมมติเอาโทนี่แบลร์มาเป็นกรรมการแล้วก็บอกโอเคสองฝ่ายนี้มีความขัดแย้งกันใช่ไหมครับเอางี้ครับผมขอให้ทั้งสองฝ่ายบอกผมว่าที่เห็นตรงกันมีอะไรก่อนครับผมก็เป็นคนกลางนะครับข้อหนึ่งเลยครับอ่าคุณเห็นตรงกันตรงไหนครับผมก็ขึ้นกระดาน อ่ะข้อที่สองมีไหมที่เห็นตรงกันอีกผมก็ขึ้นกระดาน แล้วผมบอกอ่ะเราเริ่มตรงนี้ก่อน เห็นต่างกันตรงไหนครับผมก็ขึ้นอีกกระดานหนึ่งนะครับเห็นต่างกันอย่างนี้ต่างกันอย่างนี้เราก็จะแยกถูกเราก็จะเริ่มด้วยที่เห็นตรงกันได้ก่อน ผมว่าตรงเนี้ยมันยังไม่มีคนทำตรงนี้ไงผมนึกวันนั้นน่ะวันที่เชิญไปที่ทำเนียบอ่ะจะทำอย่างนี้ ก็คือว่าวิเคราะห์ออกมาว่าสังคมทุกวันนี้ที่เห็นต่างกันฝ่ายทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างประเด็น แล้วเรามาหาทางร่วมกันตรงไหนได้ก่อน แต่ไม่มีไงครับมันก็เลยมีแต่แสดงความเห็นจบมันไม่มีคนกลางอ่ะคนที่จะเป็น คล้ายๆกับไม่มีผลประโยชน์กับใคร ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังอะไรนะครับเอาเอาจริงๆเอานักศึกษา ก็ยังได้เลยหรือเด็กที่เรียนรัฐศาสตร์ทั้งสองสามคนมาเป็นกรรมการยังได้อาผู้ใหญ่ทั้งหลายแหละทะเลาะกัน
ใช่
พวกเราอยากจะขอให้ท่านผู้ใหญ่มาบอกเราซิว่าที่เห็นตรงกันมีอะไรบ้างครับอย่างน้อยสุดมันต้องมีบ้างนะท่านนะ ตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้ทำ
ครับเอาละครับเรื่องของการปฏิรูปก็คงจะต้องกลับมาเป็นประเด็นที่เราจะได้ยินบ่อยมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันจะนำไปสู่ การ ภาคปฏิบัติ แล้วก็ การพยายามที่ทำอะไรที่เป็นรูปธรรมก็เป็นสิ่งที่คงต้องดูกันแหละครับ เวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ครับ เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย